ลุ้นเจริญงวดวันที่สิบหกกันยายน ให้เลขเด่น หก สอง ศูนย์ เลขชุดสองตัว สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง สี่ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขชุดสองตัว สาม หนึ่ง เข้าสองตัวล่าง หก ห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ห้า หก นิตยสารสมหวังงวดวันที่สิบหกกันยายน ให้เลขเด่น ห้า เก้า เลขเด่นในตาราง สาม แปด สี่ ห้า เก้า เลขชุดสองตัว ห้า สาม ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขเด่นในตาราง สาม ห้า หก เข้าสามตัวบน เลขชุดสองตัว ห้า หก เข้าสองตัวบน เทพคำนวณเลข วี ไอ พี งวดวันที่สิบหกกันยายน ให้เลขเด่น หก สาม หนึ่ง เลขชุดสามตัว สอง ห้า หก ศูนย์ หก สาม สี่ สาม เก้า เก้า สาม หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง เลขชุดสองตัว หก สอง หก สี่ หก ศูนย์ หก เก้า สาม สอง สาม สี่ สาม ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า